สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Konggang Channel นะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ยังแวะเข้ามาดูนะครับ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาค่อนข้างที่จะหลายวันเลยนะครับ เกมที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นเกม One Punch Man นะครับผม ลองโหลดมาเล่นดูนะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างเกมนี้นะครับ เห็นหลายๆคนพูดถึงมีเพื่อนที่ทำงานเขาเล่นบอกว่าโอเคมันสนุกดี ก็เลยลองมาเล่นดูนะ ตอนนี้โหลดมาแล้วนะครับเลเวล9นะครับ รู้สึกว่ามันจะมีโหมดของการอัญเชิญด้วยอันนี้เป็นอะไรที่มันใกล้ๆเคียงกับเกม Line Ranger นะครับตอนนี้เหมือนจะมีการ์ดในระดับที่เป็นฮีโร่ระดับ SSR นะครับ SR และก็ระดับ R มีระดับ N ด้วยนะฮะแย่สุดเป็นระดับ N ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชื่อนะครับ มันเหมือนจะเปลี่ยนชื่อได้ อันนี้ ID ผมนะครับ เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนชื่อดีกว่า ใช้ชื่อว่า KG Chan แล้วกันนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ มีชื่อว่า KG Chan และเรียบร้อยเลยนะฮะ ตอนนี้ตัวละครผม
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
อันนี้ผมมีตัวหลักเป็นระดับ SR นะครับอันนี้พวกตัว
とどめ、行きます。
正義の
รองใช่ไหม เขาเรียกว่าตัวรองเนาะตัวรองเป็นระดับ
正義の自転車乗り。
R นะครับมี
とどめ。
俺は
SR กับ
埼玉先生ほど
ตัวรองเป็นระดับ R นะครับ ได้เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมทำการอัญเชิญให้ดูแล้วกันนะครับ มันมีอัญเชิญแบบพิเศษนะครับ มีโอกาสได้รับ ตั้งแต่ระดับ R ขึ้นไป โอเค เดี๋ยวลองกดสักทีหนึ่งประมวลผลนะครับ ประมวลผลสำเร็จได้
俺の名は
Ranger ระดับ R โอ้โห ตัวแบบ คือตัวมันไม่ได้มีความเท่เลยนะฮะ โอเคทำการ ยืนยันไปนะครับ เขาบอกว่าครั้งนี้ ได้รับแน่นอน SR มีโอกาสน้อยได้รับ SSR นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลอง กดแลกดูนะครับ เขาบอกว่าซื้อ 3 ใบ นะฮะ หักแค่ 660 เพชรนะครับ ลองกดเลย โอเค ผมซื้อมา 3 ใบแล้ว กดอัญเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ヒーロータンクトップブラックホール参上。
ได้ระดับ R อีกแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลย กดอัญเชิญอีกครั้งหนึ่ง
おお、俺もやるぜ。
ได้ระดับ R อีกแล้ว อัญเชิญอีกครั้งหนึ่ง
俺の名は
ได้ระดับ R อีกนะครับ โอ้โห เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะครับ ทำเป็นเล่นไปนะครับเนี่ย ลองอีกครั้งหนึ่งเอาเพชรหมด โอ้โห หมดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ก็ แม่จะว่าไปมันก็ ต้องอยู่ที่ดวงอีกแล้วนะครับ แต่ว่า ตัวที่ออกมาไม่เห็นมี SR เลยนะผมลองสุ่มแบบนี้ดูนะครับ
ヒーロー
ได้ระดับ
タンクトップブラックホール参。
ก็ยังได้ระดับ R นะ ลองสุ่มอีกครั้งหนึ่ง แบบทั่วไปอันนี้ได้ระดับ N นะครับ อีกครั้งหนึ่ง ก็ได้ระดับ N ดูตัวนะฮะ ตัวแบบ โอ้โห อันนี้มันสามารถอัพได้ไหมเนี่ย มันสามารถอัพเป็นระดับอื่นได้ไหม โอเค ได้ N รัวๆนะครับ โอเคนะ ดูแล้วนะครับ การอัญเชิญแต่ละครั้งนะครับ แม้จะเป็นพิเศษนะครับ เราจะได้อันดับที่ต่ำที่สุดคือระดับ R นะครับ แบบทั่วไปนะครับ เราก็ได้ระดับเป็นระดับ N แบบน่าจะตัวกากนะครับ ตัวกากสุดแล้วมั้ง โอเค
俺は
มาดูตัวละครนี้ตอนนี้ก็มีเยอะมากแล้ว
埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
มีระบบพัฒนาด้วย เดี๋ยวนะ
とどめ、行きます。
ตัวนี้เป็นระดับ R ตัวนี้ระดับ R อีก
正義の自転車乗り。
อันนี้ดูพลัง
正
とどめ。
นะฮะ พลัง ตัวใหม่เป็นระดับ N ก็ไม่น่าเล่นนะฮะ
俺のな
ดูแล้วเล่นระดับ R ดีกว่า โอเค
正義の俺は
เดี๋ยวผมพัฒนาตัวหลักผมแล้วกันนะฮะ
埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
อ๋ออันนี้เป็น EXP up level นะครับ up level ไปได้เรื่อยๆใช่ไหม โอ้ อันนี้สุดแล้วนะครับ สุดแล้ว เดี๋ยวไปลองเล่นดูว่ามีการต่อสู้แบบไหนบ้างนะครับ เข้าไปที่สำรวจ โอเคนะต้องเล่นให้ผ่านด่านนะครับ โอเคนะ เราทำการเข้าไปสู้ที่ด่านได้เลย มีเรื่องของการจัดทีมด้วยนี่หว่า จีนอสลิลลี่ จริงๆเอามันอ๋อมันมีสายด้วยเหรอ มันมีสายอะไรบ้าง โอ้โห สายเวท สายอะไรอย่างนี้เหรอ โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจนะ น่าสนใจ โอเค เดี๋ยวเราสู้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ เริ่มท้าสู้ ยังไม่มีตัวละครในการจัดทีม ยืนยัน โอเคนะฮะ อันนี้เริ่มสู้แล้วนะครับ ตัวตรงกลางน่าจะเป็นตัวหลักผม สามารถกดออโต้ได้นะฮะเนี่ย เห็นไหมครับ อ๋อ ตีประมาณนี้ เฮ้ย คล้ายๆเกมแบบสมัยเก่าๆป่ะ เกมมันแบบ เป็นเกมยุคแรกๆเลยนะฮะ กดออโต้เล่นได้นะครับสำหรับ One Punch Man นะครับ
とどめ、行きます。
โอ้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อยากเล่นไม่เล่นออโต้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่าเล่นออโต้ดีกว่าเนาะ ง่ายดี ผ่านด่านไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ เอา โอ้โห หน้าจอสั่นเลยนะฮะ มาเล่นออโต้นะครับ อันนี้ยังไม่ต้องควบคุมอะไรนะ ตอนนี้เลเวล 9 เลเวล 5 เลเวล 4 โอเค ชนะ อันนี้คือรางวัลที่ได้ ยังไงต่อ อ๋อ ตรงนี้ ยังไม่มีตัวละครจัดทีม ใช้ทีมปัจจุบัน เดี๋ยวนะ จัดทีมได้เหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ จัดทีมได้ 4 คน อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวจัดยังไงเนี่ย อ๋อลากมาใส่ได้เลยนะฮะ ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ดีกว่าตัวกินเกียนปลาหมึกดีกว่าโอเค ไปต่อครับ อ้าวมีหมึก ไม่ได้มีความเท่เลยนะ เปิดมาได้ยังไงอ่ะ
とどめ、
อันนี้สลับกันเข้ามาตีแล้วก็ใช้
いきます。
skill นะครับ ยังเล่นง่ายอยู่เอาพี่หมึก พี่หมึกเอางวงฟาด โอ้พี่หมึก
ジャスティスクラッシュ
ตัวนี้โอเคเท่อยู่พวกแก๊ง3 คนที่มันให้มาความจริงถ้าเกิดว่าเราเข้ามาเล่นใหม่ก็
とどめ、いきます。
น่าจะเริ่ม ที่มีตัว SR ให้เราสัก1ตัวก็น่าจะดีเนาะ โอเคเรียบร้อยก็ประมาณนี้ อันนี้ก็อัพสำเร็จนักกล้าผ่านด่านนะครับตอนนี้ผ่านด่านที่2ได้แล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเค เรามาดูรางวัลที่ได้รับ อ๋อเข้าด่าน เราก็จะเข้าด่านอ๋อเข้าด่านมาก็จะมาเจอตรงนี้โอเค รู้ละ ต้องสู้ก่อนเหรอโอเคได้เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมขอสู้หน่อยแล้วกันนะครับสักนิดนึงนะครับ เจอแก๊งอันธพาลหน่อยสักนิดนึงนะครับ ที่ผมอัดหน้าจออยู่นี้เป็นโทรศัพท์ iPhone 8 Plus นะฮะซื้อมาใหม่ก็เลยโอเคเดี๋ยวลองอัด เกมเลยนะฮะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูความละเอียดก็เสียงที่ผมพากย์อยู่นี้แหละนะครับเป็นเสียงไมค์ของ iPhone 8 Plus นะครับ ส่วนเสียงเกมก็เสียงเกมในเกมเลยนะครับของโทรศัพท์มือถือก็อัดผ่านโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับแบบอัดแบบง่ายๆเลยก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับก็พอได้อยู่ตอนแรกผมคิดว่า อัดหน้าจอผ่าน มือถือมันจะยากสำหรับของ iPhone อ่ะ มันง่าย ผ่านหนึ่งครั้งเพิ่ม ผ่านอีกหนึ่งครั้ง โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมขอกลับไปที่เมืองก่อน เนี่ยได้มาแล้วในกระเป๋าผมมีของอะไรบ้างเดี๋ยวขอดูหน่อยครับมีอันนี้คือของทั้งหมด อันนี้ทำอะไรได้บ้างอ๋ออันนี้เอาไว้เพิ่มพัฒนาเลเวลนะครับ มีสมุดตำราในบันทึกการต่อสู้นะฮะอันนี้ มีการแลกของอันนี้ทำอะไรได้ อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าการสะสมไอเทม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเล่นคลิปแรก กับเกม One Punch Man ลองเปิดให้ดูแล้วนะครับมันก็ได้ของที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละนะแต่ว่าก็ต้องรอแบบรางวัล login เผื่อมีรางวัล login อะไรให้เราได้แบบง่ายๆอันนี้เพื่อนยังไม่มีเลยเหรอโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับใครเข้ามาใหม่ก็ฝาก กดติดตามด้วยแล้วกันนะฮะคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับกับเกม One Punch Man ครับสวัสดีครับ